มีการจำหน่ายบัตรนะคะซึ่งใบละ
ค่ะ
20 บาทเหมือนเดิม ปีที่แล้วนี้นะคะ ดิฉันได้หม้อหุงข้าวไป
ได้หม้อใหม่
<laughs> นะคะ
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนปีนี้นะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากบริษัทพิธานพาณิชย์จังหวัดยะลานะคะสนับสนุนในเรื่องของรางวัลใหญ่
เป็นไฮไลท์เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับผู้ที่มาร่วมชมมาร่วมเชียร์เพราะฉะนั้นอยากจะเสนอแนะทุกท่านค่ะเดินมา
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่
แล้วเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งนะคะได้รับการสนับสนุนเป็นรถสกูปี้ไอ
ค่ะ
ฮอนด้าสกูปี้ไอสีแดง
สี เปรี้ยวนะสีเปรี้ยวมาก
In the morning when I wake, I can almost hear the whisper of a warm love summer night. When I was too young, how I found him in my dreams, with a face so warm and tender, that strange lover in the dark, cut deep in my heart. Now or never, stay with me forever. Tell me that we never ever part. But it's like a train in the dark, cut deep in my heart. Now or never, stay with me forever. Tell me that we never ever part. But it's like a train line that clears like a dart. Fly together into never, never, like a fly the beauty of a song. But tomorrow's light will find him gone. In the morning when I wake, how I wonder if I'll meet you. That strange lover in the dark, cut deep in my heart.
การจัดการแข่งขัน และได้เปลี่ยนชื่อการแข่งขันเป็น PEA YALA FA CUP ตั้งแต่ครั้งที่ 12 เป็นต้นมา บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบโล่เกียรติคุณแก่หน่วยงานและบุคคลที่ให้การสนับสนุนการแข่งขัน โดยขออนุญาตให้พิธีกรเป็นผู้ประกาศรายชื่อ และท่านประธานได้ให้โอวาทแก่คณะกรรมการจัดการแข่งขันและนักกีฬา และกระทำพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ และภูมิภาคค่ะ
ลำดับที่ 4 วิทยาลัยเทคนิคยะลา
ลำดับที่ 5 การไฟฟ้า ลำดับที่
ลำดับ ลำดับที่
ยะลา FA ครับ ทุกท่านทุกหน่วยงานทั้งที่ได้รับโล่รางวัลไปแล้วเมื่อสักครู่ รวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชน นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคยะลา และพี่น้องประชาชน ทีมฟุตบอล ทุกทีม ปีนี้ถือได้ว่าจังหวัดยะลาเราทุกภาคส่วน ทั้งส่วนสถานศึกษา ทั้งราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนกลาง ส่วนท้องถิ่น ข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ ได้รวมพลังกันจัดฟุตบอล PEA ยะลา FA คัพขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 14 ผมต้องกราบขอบพระคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในฐานะที่เป็นผู้ให้เงินสนับสนุนเจ้าใหญ่ที่สุดนะครับ และต้องขอบคุณทางศูนย์หน่วยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทางสสส บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ และรวมทั้งพี่น้องประชาชน ที่ให้การสนับสนุนจนการจัดฟุตบอลในครั้งนี้มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันถึง 166 ทีมด้วยกัน จนกล่าวได้ว่า เป็นการจัดฟุตบอล FA Cup ในประเทศไทย สนามที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุด ดังนั้น ผมจึงฝากให้ ทางวิทยาลัยเทคนิค ในฐานะเจ้าภาพสนามที่ 1 และโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง ในฐานะ เจ้าภาพสนามที่ 2 รวมทั้งกรรมการตัดสินและกรรมการ จัดงานทุกท่าน ขอให้จัดงาน ด้วยความสมบูรณ์เรียบร้อย ให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพื่อให้กีฬานั้นเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสมัครสมานสามัคคีทำให้นักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย จะทำให้เราได้เปลี่ยน สนาม สงครามสนามรบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาเป็นสนามฟุตบอล ทำให้ฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาเพื่อมวลชนเพื่อนำมาซึ่งสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนอกจากนั้น เราก็จะได้นักฟุตบอลฝีเท้าดี ก้าวขึ้นไปสู่ฟุตบอลอาชีพต่อไป ซึ่งจะได้สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว และนอกจากนั้น ก็จะทำให้กีฬาฟุตบอลซึ่งกีฬาเป็นกีฬาที่พี่น้องประชาชนให้ความ ชอบใจอยู่แล้ว จะได้เป็นกีฬาซึ่งนำมาซึ่งสุขภาพอันดีให้กับพี่น้องประชาชน และทำให้เยาวชนเรานั้นได้หันมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นฟุตบอล ให้ได้รอดพ้นจากพิษภัยของยาเสพติด ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมก็ขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม บรมราชกุมารี PEA ยะลา FA Cup ครั้งที่ 14 ณ บัดนี้
กับการแข่งขัน PEA ยะลา FA Cup ครั้งที่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นนัดแรกนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้รับชมกันนะคะ เรียกว่าเป็นนัดเปิดสนามเลยก็ว่าได้ถ้าได้ยินเสียงพลุนี้แล้วแสดงว่าการแข่งขันนั้นเริ่มต้น
เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
แล้วค่ะ
วันนี้เรา นัดพิเศษนะคะเป็นคู่พิเศษระหว่างทีมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและอดีตนักเตะดัง
ได้ลูกชายหล่อด้วยฮะ เหมือนพ่อเปียบเลย
เก็บภาพที่ระลึกนะคะในช่วงนี้
ใช่แล้วข้างหน้าตัวเล็กๆนี่คือน้องๆจากโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์นะคะค่ะ ค่ะและ มีการแก้ไขให้
เบอร์ถูกแต่เสื้อผิดข้างล่างอีกนะคะ จะได้รักกัน
ครั้งหนึ่งนะคะการแข่งขันจะเริ่มการตั้งแต่
นัดชิงชนะเลิศนะคะเดินมาค่ะเพราะตอนกลับเราจะขี่มอเตอร์ไซค์สกูปี้ไอกลับกัน
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นร่วม